บ้านเราเนี่ยไม่ได้มีเงินแต่เราสะกดคำว่าจนไม่เป็นนะอยากเป็นเจ้าของบริษัทเองแล้วไงฮะ
แล้วไงจ๊ะ
เจ๊งค่ะ
เจ๊งไปเท่าไหร่เคยจำได้ไหม
เกือบสิบล้าน ไม่เป็นไรเอาดีชาตินี้ไม่ได้
ชาติหน้าก็ได้วะ
ไปชาติหน้าดีกว่าก็หยิบมีด
อืม
จะแทงตรงนี้
จะแทงใจอย่างนี้เลยเหรอ
เอาให้ตายนะ เราก็เริ่มสงสัยเราก็เลยนั่งเล่น Facebook บ้างเพจ Facebook ของอาจารย์สวยอินสไปร์เด้งขึ้นมาปาดน้ำตาเลยนะ
นี่คือความบังเอิญที่อาจจะเป็นการจัดเรียงของอะไรบางอย่างก็ได้จากการเป็นนักสู้ของพี่
ใช่ หุยทุกอย่างดีหมดบริษัทอะไรทำไมมันดีอย่างนี้ทำไมฉันมองข้ามมันไปตั้งนาน
อืม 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 วันนี้รายได้ที่ได้มากที่สุดต่อเดือนของพี่แพตตี้เท่าไหร่
หนึ่งล้านสี่แสนบาท ถ้าวันนี้เราอยากลุกได้เราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเพื่อคนที่เรารักที่สุด
อืม ครับ
คนนั้นแหละคือคนที่จะทำให้เรายืนต่อได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนต้นแบบนะครับ เจอเจอกันทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ในทุกๆสัปดาห์ วันนี้ผมจะไม่เกริ่นอะไรเยอะเลย เดี๋ยวพอดูในเนื้อเทปวันนี้ที่เราคุยกันคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณเคยได้จากทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมา พี่แพตตี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอสกัน
สวัสดีฮะ วันนี้พี่คือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด
ค่ะ
คนหนึ่งคือหนึ่งในตองอูผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ผมได้ดูข้อมูลมาแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่อยากจะตามสคริปต์อะไรเลย เริ่มเล่าชีวิตของพี่แบบพอสังเกตที่เราเห็นภาพจากจุดเริ่มต้น การเดินทางจนมาวันนี้ได้เลยครับพี่ เอาตั้งแต่เริ่มแล้วแต่พี่เลยครับ
อือหือ ชีวิตคนเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายละครนะแต่มันก็ยิ่งกว่าละครอีก
ครับ อืม พี่น้องกี่คน
มีพี่น้องสามคน
พี่เป็นคนโต
คนโตเป็นสามใบเถาผู้หญิงหมดเลยบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีเงินแต่เราสะกดคำว่าจนไม่เป็นนะ เรียนต่อปริญญาโทที่นิด้า
อ่าโอเค
รัฐประศาสนศาสตร์
ครับมันมันคือเรียนเกี่ยวกับอะไร
เรียนเรื่องศาสตร์ของการบริหารเรียนจบปริญญาโทเลย
จบนิด้ามาโอเคทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแล้วยังไงต่อ
พอเศรษฐกิจไม่ดีเปลี่ยนรัฐบาลน้ำท่วมอันนี้เจ็บมากแล้วแม่ก็ป่วยแม่เนี่ยเป็นเบาหวานตอนนั้นเขาเห็นบ้านน้ำท่วมเขารับไม่ได้งั้นแม่ปะเราไปอยู่เชียงใหม่กัน
ครับ อืม
เชียงใหม่ชีวิตใหม่พี่แพทที่เช่าบ้านนะขายก๋วยเตี๋ยวบ้างทำทุกอย่าง
โอ้ที่ที่มันได้สตางค์มา
ทำข้าวแกง
อ่า
ทำทุกเรื่องไปเป็นดีเจจัดรายการวิทยุ
ดีเจวิทยุ
ใช่
ที่เชียงใหม่
สวัสดีค่ะแพตตี้แพตตี้มาแล้วค่ะ
นะนี่ <laughs> น้ำขิงไหมเสียงแหบแล้วนะ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าในระหว่างที่พี่ทำมาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายลึกๆฉันเจ็บอยู่ฉันมีแผลเวอะหวะเต็มไปหมดอะแต่เข้าบ้านปั๊บแม่เป็นไงบ้างนู่นนี่ใช่ไหมต้อง
ใช่ค่ะ ใช่
feel นี้
ก็แม่ไม่สบายอ่ะแม่เครียดไม่ได้เลยถ้าเครียดแล้วน้ำตาลแม่ขึ้น
อืม ครับ
พอไปตรวจเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าแม่เป็นโรคไตแล้วก็ปรึกษาเพื่อนที่เป็นพยาบาลเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้ามีเวลาล้างดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าไม่มีเวลาฟอกแต่ฟอกเนี่ยแม่จะอายุสั้นนะเราเลือกล้างค่ะ
ครับ
แต่เราจะต้องมีห้อง คลีนรูม
อืม
แล้วเราจะต้องเป็นพยาบาลของแม่เองเราก็ไปเรียนกับคุณหมอ แล้ว พี่ไม่มีบ้านอยู่เขาไล่พี่ออกจากบ้าน พ่อพี่ไปบวช ลูก
หมดละ
สามีไม่มี
ในชีวิตฉันอืม
เหลือพี่คนเดียวกับหมาสองตัวนั่งอยู่ข้างพี่พี่ขอพัก เขาบอกพี่ การไม่มีเงิน เป็นปัญหาแค่ชั่วคราว แต่การไม่มี mindset เป็นปัญหาทั้งชีวิตใครพูดก็ไม่รู้เราไม่เชื่อเราไม่ฟัง
อืมแต่คนคนนี้มา
แต่ทำไมเสียงผู้หญิงคนนี้พูด
อืม อืม
มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเลย ปาดน้ำตาเลยนะบอสบอกพี่หน่อยพี่ต้องทำยังไง
อืม
พี่ถึงจะได้พ่อพี่กลับมา
อืม
ลูกพี่สามีครอบครัวพี่จะทำทุกอย่างปัญญานำทุนพี่แพตตี้ตอนนี้พี่ต้องไปหาสภาพคล่องก่อน
ครับ ให้มีชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์โอเค
อยู่ได้ในแต่ละวัน แล้วก็เริ่มเอาวิชาออนไลน์จากที่เราเคยรู้จักขึ้นมาตั้งกล้องไลฟ์สด
อืม
ขายอะไรเสื้อผ้าเราก่อนเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ที่มีในบ้านทีวีตู้เย็น
มีอะไรขายหมด
ขายทุกอย่างรอด
อืมอืม
แล้วพี่แพตตี้ก็ตั้งใจเรียนยิง ad ใหม่เลยเราออกจากบ้านไม่ได้เราก็นั่งเรียนเราได้เงินมาแล้วก็เอาไปลงคอร์สห้าร้อยสมัยก่อนคอร์สออนไลน์ถูกมาก
ครับ อืม อืม
พี่แพตตี้เรียนตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงอีกวันหนึ่ง
ครับ ทำอย่างนี้อยู่กี่เดือนหรือนานแค่ไหน
ครึ่งเดือนเอง
สิบห้าวันเท่านั้น
สิบห้าวัน
ผลลัพธ์ที่มันเกิด
กำไรในระบบ สามหมื่นสองพัน
มาละ
มาแล้วแพตตี้ต้องมีทีม
อืม
ขายคนเดียวไม่รวยเราก็คุยกับลูกทีมเก่าเราคุยหลายคนมากแหละแต่เขาเอาด้วยสองคน
อืม
พี่แต่หนูไม่มีเงินนะ พี่มีบัตรเครดิตไหม
อืม
ยิง ad ก่อน โหตั้งใจมากเลยใช้เงินคนอื่นยิง ad นะ
อืม
โหยทำไปทำมา ad นางฟ้าเกิดขึ้นลองผิดลองถูก
แต่นางฟ้าหมายถึงว่าที่มันเกิดผลลัพธ์แบบเกินคาดหมาย
ใช่มีคนทักเข้ามาวันละสี่ร้อยคน
อืม
<laughs>
เนี่ยผมถึงบอกผมไม่อยากมีคำถามเลยเลยเพราะว่าเส้นทางทั้งหมดของพี่แพตตี้อ่ะคือพี่แม่งนักสู้เว้ยคือพี่คือนักสู้และผมเชื่อว่าแพ้กี่รอบพี่ก็ลุก
ใช่ ลุกลุย
วันนี้รายได้ที่ได้มากที่สุดต่อเดือนของพี่แพตตี้เท่าไหร่
หนึ่งล้านสี่แสนบาท
เอาละฉันได้ทุกอย่างของฉันกลับมาได้ไหมทุกอย่าง
ได้
อืม
ได้เงินปุ๊บ
อืม
เอาไปซื้อที่ดินเลย
อืม
ไม่อยากถูกไล่ออกจากบ้านแล้ว
ที่ของฉันแล้วไม่มีใครมาไล่ละเออ
ที่ของฉันแล้วใช่ซื้อเลยค่ะเงินสดเงินกูไม่ใช่เงินกู้
ครับ อืม
นี่สโลแกนประจำตัวเลยนะโทรศัพท์ไปหาพ่อก่อนเลย
ครับ
หลวงพ่อลูกได้เงินล้านแล้วนะ
อ่าหลวงพ่อว่าไงฮะ
หุยลูกพ่อเก่งมากพริกขี้หนูของพ่อเออร้องไห้เลยแล้วก็ขับรถไปให้หลวงพ่อเจิมแล้วนำเงินสดๆไปถวายท่านหนึ่งแสนบาท
อืม หลวงพ่อ happy ละ
happy
ลูกล่ะ
ลูกก็ happy ค่ะรถเบนซ์ เอส แอล เค พี่แพตตี้ก็ได้เป็นชุดแรกของบริษัทเราเห็นแบบเนี้ยเราอยากส่งต่อมา ลูกแม่ต้องได้เดือนละล้าน
นั่นแปลว่าความสำเร็จของพี่ที่พี่ตั้งเป้าไว้คือการส่งต่อความรู้สึกแบบนี้แหละ
ใช่
ผมใช้คำว่าความรู้สึกแล้วกันนะ
ใช่ค่ะมีแล้วให้ได้และแบ่งปันคุณพอสอนเราแบบเนี้ย
ยอดขายทั้งหมดโดยประมาณตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยสี่สิบล้านค่ะ
สิ่งที่ผมแปลกใจและผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ดูไว้และเป็นตัวอย่างผมก็เด็กกว่าพี่ผมก็ตัวใหญ่กว่าพี่ทำไมผมยังคิดว่าผมจะลุกไม่ไหววะในเมื่อผู้หญิงคนนี้ยังลุกได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่ได้ส่งต่อให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยินดีค่ะก็เนี่ย
ขอบคุณมาก
แต่เราไม่ใช่คนคนเก่งนะ
อืม
มันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัย
ครับ
พี่แพตตี้มีบิ๊กบอสพอล ซึ่งเป็นไอดอลเลย
ครับ
ครอบครัวเรา
สำคัญมากๆครับ
คนที่เขาอยู่ข้างเรา คือสามีเรา
มีความสุขมากครับวันนี้ที่ได้คุยกับพี่แพตตี้พี่แพตตี้มีอะไรบางอย่างอยากจะบอกกับ